วันนี้ผัดผักกาดขาวใส่หมูกรอบให้คุณยายค่ะ ฟันไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่าอยากจะทานหมูกรอบกับผัก เราก็เลยต้องหั่นหมูกรอบเป็นชิ้นบางๆค่ะ เพื่อที่จะให้คุณยายเคี้ยวได้นะคะ แล้วก็ก้านผักกาดขาว เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอาลงไปผัดกับหมูกรอบก่อนนะคะ ผัดไปจนก้านผักกาดขาว เริ่มจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบผักกาดขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วเราก็จะคนผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันกับหมูกรอบ ผัดไปจนผักกาดขาวเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ก้านก็เริ่มอ่อน ใบก็จะเริ่มสุก ผัดคนไปเรื่อยๆนะคะ จนผักกาดขาวเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสนะคะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวก่อนนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ กะพอประมาณนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ซอสหอยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลใส่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ผัดไปจนสุกนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูของคุณยายวันนี้นะคะ ผัดผักกาดขาวหมูกรอบค่ะ เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ?